วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ทาง Volvo ให้เกียรติผมได้มาเล่าถึงประสบการณ์นะครับ ความเป็นหนึ่งจักรวาลก็จะมีวันนี้นะครับ
ขอบพระคุณพี่หนึ่งแล้วก็ Volvo ด้วยนะครับ ที่ให้สปายมาเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดคุณค่าของชีวิตของการเดินทางของพี่หนึ่งจักรวาลครับ
ได้ inspiration นะคะจาก guest ของงานวันนี้ก็คือคุณหนึ่งจักรวาลนะคะ คนเราก็คือควรมีจินตนาการมีความพยายามค่ะ แล้วก็เรื่องของการพยายามทำอะไรก็ต้องพยายามให้ถูกจุดนะคะ
ชอบกิจกรรมนี้มากเลยค่ะ เป็นแบบมินิคอนเสิร์ตนะคะ แต่ว่ามีstory ดีมาก ๆ เลยค่ะ ก็คือแต่ละเพลงนะคะ เราก็ตามไปกับ story ชีวิตของคุณหนึ่งจักรวาลนะคะ
แล้วได้มารู้ถึงเบื้องหลังว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะทำได้ ซึ่งหนึ่งจักรวาลสามารถที่จะตอบคำถามและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนได้ทุกๆวัยจริง ๆ ค่ะ
เป็นงานที่มีคุณภาพมากครับ ให้ทั้งความบันเทิงนะครับ กับเสียงเพลง นะฮะแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศที่อบอุ่น แล้วก็ยังได้ชื่นชมกับสินค้าของ Volvo นะครับ ซึ่งเป็นรถรุ่นใหม่รถไฟฟ้า ก็รู้สึกชอบมากครับ
ประทับใจมาก ๆ ที่ได้มาดูคุณหนึ่งจักรวาลนะครับ ก็ขึ้นไปร้องเพลงที่คุณหนึ่งบรรเลงให้ด้วยครับ วันนี้รู้สึกคุ้มค่ามาก ๆ ครับที่ได้มาชม ก็ขอบคุณวอลโว่ด้วยครับที่จัดกิจกรรมดี ๆ แบบนี้นะครับ
เป็นสิ่งที่พิเศษและดีดีจริงๆฮะได้ร้องเพลงที่ท่านเล่นดนตรีนะฮะได้มีโอกาสแบบเนี้ย นั่นเหมือนเป็นการได้รับพลังพิเศษกลับไป หลายคนบอกเวลา แห่งความสุขเนี่ยมันผ่านไปเร็วจริงๆ ก็ต้องขอบคุณทางวันโวเซลมากๆเลยครับผม